ปะแป้งใส่ต้มหูทรงแบบว่าโดนส้นตีนอ่ะไปไหนหน้าโดนอะไปไหนก็หน้าโดนส้นตีนอ่ะเห็นแล้วยังหมั่นเลยนะ
น่าโดนอ่ะไม่
เห็นแล้วยังหมั่นเลยนะ
อย่าว่าอะไรคนอื่นเลยคู่เห็นเลย
เยอะกูยังหมั่นมึงเลย ทรงมึงเยอะเหลือเกินอ่ะแหมเดินมึงจะเดินติดถึงไหนเนี่ยติดหูอยู่แล้วไหลมึง
บอกกูเมื่อยแทนเลยอ่ะ
โอ้เออมึงเดินได้ไงเนี่ยเดินอย่างเงี้ยตลอดเลยโอ้โหเดินธรรมดายังเมื่อย
เออ
มันมีความสามารถนะนะ
อืมแต่ก็ตีคู่กันมา
ตีคู่เลย
อืม
สีปึกเลย
อ่า
มีงานหลวงพ่อบทน้อย
อืม
สิบวันงานประจำปีมีทุกปีนะหลวงพ่อบทน้อยเราก็ไปตูนบอกเดี๋ยวไปกูไปสมัยก่อนก็หงแบนหนึ่งหกสิบบาทกบบ้านนอกโหเหน็บนี่เป๋าหลังเป๋าหลังไปเลยรถบัมสมัยก่อนต้องรถบัมวัยรุ่น
ครับ อืม เพราะว่าที่เป็นรถบัมป์แบบมีเพลงด้วย
มีเพลง
วัยรุ่นก็จะไปรวมกันอยู่ตรงนั้น
ใช่มันจะรอบเลยนะ
หญิงสาวชายที่แบบวัยรุ่นอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้น ตรงนั้น
อืม
จะตีกันก็ตรงนั้น
อ่าอ่ะทีนี้เหน็บ
ไปเลย เหน็บเลย